สวัสดีครับผมบอย TPM ครับ
สวัสดีครับผมบัญชา TPM ครับ
และเราสองคนนะครับก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมใน EP ที่สำคัญมากๆเลย EP หนึ่งนะครับด้านหลังของผม2คนคือ All New Toyota Land Cruiser รหัส LC
300ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับผมเองนะครับมาในนามตัวแทนของฝั่งซ้ายคือ Land Cruiser LC 300 ตัว ZX สำหรับคุณบัญชา
ส่วนผมวันนี้นะครับจะมานำเสนอตัว Land Cruiser GR Sport นะครับ
ครับเราทั้งสองคนนะครับวันนี้ตั้งใจภูมิใจแล้วก็เตรียมเนื้อหาสำคัญที่จะมานำเสนอ FC ของ TPM Motor Channel ทุกท่านให้ได้รับชมในเรื่องของคุณสมบัติของรถรุ่นนี้นะครับคุณบัญชา ซึ่งถือว่าตอนนี้คุณบัญชาครับมีคนถามถึงตัว All New Land Cruiser เยอะแยะมากมาย
ครับ
ซึ่งผมก็มั่นใจเลยครับว่าหนึ่งใน dealer ที่มีความพร้อมในการนำเสนอรถยนต์ต้องมีชื่อของ TPM Motor
TPM Motor ครับ
เราแน่นอนนะครับวันนี้คุณบัญชามีอะไรจะนำเสนอเป็น character เล็กๆสำคัญของตัว Z ตัว GR บ้างครับ
คืออย่างนี้ครับคุณบอยผมก็บอกเลยว่าไม่ใช่มีตังค์ที่แล้วก็ที่จะซื้อได้เลยนะครับนะตอนนี้ครับเพราะว่า
ครับครับ
ก็เป็นกลุ่มที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ออเดอร์กันข้ามปีเลยครับคุณบอย
โอเคได้ข่าวว่ามีการออเดอร์กันมาตั้งนานนะครับแล้วก็วันนี้มาอยู่ข้างหลังเราสองคนแล้ว
ครับ ครับ ครับและส่วน GR ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับตอนนี้ครับใช่
นะครับแล้วก็คิดว่า ZX นี้ก็เร็วๆนี้เหมือนกันนั่นคือสิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมกับบัญชาแบ่งหน้าที่กันแล้วท่านผู้ชมไปติดตามชมกันดูครับว่า บัญชา TPM นะครับกับผมบอย TPM มีอะไรนำเสนอสำหรับ All New Land Cruiser LC 300 คันนี้บ้างไปชมกันเลยครับ และด้านขวามือของผมนะครับเอกลักษณ์โดดเด่นที่เป็นกระจังสวยงามตัวนี้เลยเนี่ยได้ข่าวว่ามันคือตัว Toyota LC 300 รุ่น GR
ครับ
คุณบัญชาช่วยไขความกระจ่างให้ผู้ชมได้ทราบหน่อยครับว่า GR มันคืออะไรอ่ะบัญชา
ครับ ก็เท้าความไปนะคุณบอย
ครับ
Land Cruiser เนี่ย
ครับ
ก็มีมาประมาณ 6-70 ปีแล้วนะคุณบอยเนาะ
โอ้ใช่ใช่ใช่พอจะทราบอยู่อ่ะ
ใช่ นะตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับถ้าแฟนพันธุ์แท้เนี่ยเขาจะรู้กันเนาะ
ครับผม
6-70 ปีมีทำมา
ใช่ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว All New Land Cruiser แล้ว
เป็น All New Land Cruiser ปี 2022
สำหรับฝั่งของบัญชาเองตัว GR เนี่ยบัญชาอยากจะนำเสนออะไรให้กับท่านผู้ชมทราบบ้างครับ
ครับณตัวเนี้ย วิวัฒนาการมันก็เปลี่ยนไปมากเลยนะคุณบอยนะ
ครับ
มันก็มีเรื่องของ ชุดแต่งเข้ามานะครับ สมัยก่อนนะคุณบอยนึกภาพออกไหมครับ เราเท้าความไปถึง Fortuner
ครับ
ก็จะมีพวก part แต่ง TRD อะไรต่ออะไรพวกเนี้ยนะคุณบอยเนาะ
แสดงว่ากำลังบอกว่าตัว part แต่ง Gazoo Racing หรือว่าตัว GR นี่มาแทน TRD ถูกต้องไหมฮะโอเคถ้าพูดถึงเรื่องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว
ใช่ถูกต้องครับคุณบอยครับใช่ครับ ครับ
GR เลย
ครับ
จากภาพที่ผมมองเห็นตอนนี้นะครับคุณบัญชาก็ถือว่าตัว GR กับตัว ZX เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับ
มองไกลๆนี่จะเห็นจุดเด่นของตัว GR คุณบัญชาอยากนำเสนออะไรในส่วนของภายในของ GR บ้างครับใช่ครับใช่ครับ
มาก่อนเลยใช่ไหมครับ เบื้องต้นเนี่ยครับคุณบอยเราเดินเข้าไปในรถเนี่ย feel มันก็ต่างกันแล้ว
อ๋อต่างยังไงบ้างเอ่ย
คุณบอยลองเปิดเข้าไปดู GR กับตัว ZX นะครับ
ครับผม
เปิดเข้าไปเนี่ยมันจะได้ความดุดัน แฝงแนวสปอร์ตครับคุณบอยครับ
อ๋อ
นั่งแล้วทำให้รู้สึกว่า มันมีพลังเข้าใจไหมคุณบอย
มีพลังโอเคครับก็
มันได้ feeling ในการขับแบบแนวสปอร์ตครับคุณบอยครับใช่
ครับแล้วความโดดเด่นของตัวเบาะด้วยหรือเปล่าฮะที่
เป็น two-tone สองสี
นะที่บอกเป็นเอกลักษณ์ของตัว GR เลย
ใช่เป็นของ GR อยู่แล้วครับ
อ๋อมีลูกค้าถามมาถึงมันค่อนข้างเยอะเลยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัว GR เลยนะครับในส่วนของตัวเบาะภายใน
ครับครับครับ ครับ
แล้วได้ข่าวว่าตัว Gazoo Racing ตัวนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องของตัวชุดแต่งด้านหน้าแล้วก็ภายในที่เป็นเบาะลักษณะสปอร์ต luxury ที่เป็นสีดำแดงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
สนนราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณบัญชา
ตัว GR ตอนนี้เปิดอยู่8.9 ล้านครับคุณบอยครับ
โอ้8.9 ล้าน
รับรถได้ทันที
รับรถได้ทันทีก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับถ้าจะมานับจริงๆกับตัวที่ได้รับเพิ่มเติมไป
ครับ ครับ ครับครับ
ก็ถือว่าโอเคเลยโอเคสำหรับตัว
ครับ
GR นะครับเราคงได้ข้อสรุปกันแล้วนะครับว่ามันมีจุดเด่นและก็มีความเป็นสปอร์ตมากกว่าตัว ZX
อ่ะคุณบอยเมื่อกี้ผมก็ตอบคำถามตัว GR ของคุณบอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยินดีครับ
คราวนี้ผมขอถามคุณบอยบ้างตัว ZX เนี่ยครับมันมี option และมี
มี
detail มีรายละเอียดต่างกับ GR ยังไงบ้างครับคุณบอย
โอเคครับในเรื่องของตัว ZX เองนะครับก็ราคาจะถูกกว่าของคุณบัญชาหน่อยนะครับ character ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมก็จะชัดๆเลยก็จะดูเป็นลักษณะของตัว
ครับ
Land Cruiser ที่เป็น Luxury ที่ใช้ในเมืองนิดนึงแต่ก็พร้อมลุย
ครับ ครับ
นะครับภายในเนี่ยก็เป็นภายในสีเบจนะครับซึ่งสวยงามแล้วก็มี option ของตัว 3 จอมาด้วยคุณบัญชา
อืม
คือ character ของรถ 2 คันนี้จะแตกต่างกันชัดเจนเลยครับคือฝั่งหนึ่งของตัว GR ก็จะเป็นลักษณะของตัวสปอร์ตหน่อยซึ่งราคาก็จะแพงกว่าผมอยู่แล้วส่วนของผมเองจะเป็นตัวเหมือน
ครับ ครับ ครับครับ
standard แต่จริงๆก็แฝงความ luxury แฝงความน่าสนใจของตัวรถอยู่ไว้ซึ่งผมมองว่ามันก็เด่นทั้งคู่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหน
อืม หมายถึงว่าใช้ในเมืองก็ได้
พร้อมลุยก็ได้นะครับเพราะว่าตัว
ครับ พร้อมลุยก็ได้หลังถนนก็ได้ใช่ไหมครับอืม
Land Cruiser เองเนี่ยก็ถือว่าได้รับความนิยมมากนะบัญชาเนอะ
ครับครับ
มี เรียกได้ว่าผมเรียนตรงๆว่าจากใจเลยเนี่ยลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้แล้วก็ซื้อรถรุ่นนี้นะบัญชาเนอะ
ครับ
ต้องยอมรับว่าตัวจริง
ครับครับ
กับราคาที่เป็นณปัจจุบันนี้ถูกไหมครับบัญชาเพราะว่าตอนเปิดตัวครั้งแรกครับท่านผู้ชมเราคาดการณ์ว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก7ล้านกว่า
ครับ ครับครับ ครับครับ
แต่ในขณะที่พอภาษีขึ้นค่าเงินขึ้นกลายเป็นตอนนี้
ครับ ครับ
8ล้าน
ทะลุเกือบ9 ล้านคุณบอยใช่
เกือบ9 ล้านซึ่งต้องยอมรับเลยว่าลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นนี้ออกไป
ครับ ครับ
ภาคภูมิใจได้เลยครับ
ครับ
ท่านคือตัวจริง
ครับคุณบอยครับแล้วZX คันนี้ผมได้ข่าวมาว่ามันต่างจากตัว ZX ตัวธรรมดายังไงครับ
ครับโหเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ZX คันนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยครับรถ ZX นะครับก็จะมี front diff lock กับ rear diff lock นะครับซึ่งปกติแล้วครับชาเวลาเราจะสั่งตัว rear diff lock เนี่ยคนที่ใช้รถแบบนี้อยู่จะเข้าใจได้ดีเลยว่ามันสำคัญมากสำหรับเรื่องของความปลอดภัยและการขับขี่
ครับ ครับ ครับ
ต้องนับว่า ZX คันนี้เป็นคันแรกเลยครับที่มี rear diff lock มาด้วยซึ่งถือว่าเหมาะสมคุ้มค่ากับราคามากเลยครับบัญชา
ครับ ครับ ครับแล้วผมเห็นจออะไรข้างหลังทำไมของผมไม่มีอะครับคุณบอย
เห็นไหมครับว่าจุด
ครับ
เด่นแล้วก็เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของตัว ZX อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่ามันเหมาะสมกับการใช้ในเมืองด้วยก็คือมีระบบ
ครับ
Entertainment นะครับมีระบบ 3 จอเข้ามาซึ่งอยู่ในตัวรถเลยนะครับเป็นตัวจอ built-in มาเลยซึ่งค่อนข้างจะสวยงามมากเดี๋ยวแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปเห็นภาพข้างในด้วยกัน
ได้
นะผมจะแนะนำให้ดูอีกทีนึง
ครับ ครับราคาเป็นไงครับคุณบอย2ตัวนี้
สำหรับตัว GR เนี่ยคุณบัญชาก็แจ้งไปแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ8ล้าน9ซึ่งก็
ครับ 8.9 ล้านครับ
ผมก็มองว่ามันเหมาะสมคุ้มค่าคุ้มราคามากในเรื่องของชุดแต่งของผมเองเนี่ยถึงแม้จะเป็นดู
ครับ
luxury หล่อๆหน่อยใช้ในเมืองนะครับตัว ZX ตัวนี้ก็อยู่ที่8ล้าน6เชื่อไหมครับ8ล้านกว่าเนี่ยมีแต่คนแย่งกันนะครับบัญชาสถานการณ์นี้เราเจอกันมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมไปพบกับรายละเอียด
ครับครับ
detail ลึกๆในตัวรถระหว่างผมกับบัญชาได้เลยครับ และเข้ามาเจาะลึกถึงตัว Toyota All New Land Cruiser ตัว ZX นะครับ ZX เองเนี่ยถือว่ามีเอกลักษณ์โดดเด่นในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับที่มีความ Luxury นะครับซึ่งจะแตกต่างจากตัว GR โดยสิ้นเชิงก็คือ GR จะเป็นออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงสำหรับตัว ZX นั้นจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกับตัว Original หรือว่าตัวบุกเบิกของตัว LC 300 Land Cruiser เลยซึ่งดูแล้วดุดันเหมาะสมมากสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองนะครับหล่ออย่างเดียวไม่พอยังพร้อมใช้สำหรับการเดินทางทั่วๆไปด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างและมาดูภายในของตัว ZX นะครับก็เอกลักษณ์โดดเด่นเลยนะครับคันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นภายในสีเบจที่ค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยดูสะอาดตานะครับในเรื่องของระบบ Entertainment นะครับจุดเด่นของรถคันนี้อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่ต้นแล้วคือมี Rear View นะครับตัวจอด้านหลังนะครับซึ่งก็จะตอบโจทย์ลูกค้าที่นั่งอยู่บริเวณทั้งด้านหลังและด้านหน้านะครับสามารถดูหนังฟังเพลงอะไรได้เรียบร้อยและอย่างที่ผมเรียนไปต้นคลิปแล้วนะครับว่า คันนี้จะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆตรงที่มี Rear Diff Lock ด้วยซึ่งปกติแล้ว ZX เนี่ยถ้าจะสั่งตัว Rear Diff Lock จะต้องทำการ Config Option เท่านั้น แต่ตัวเนี้ยมีมาด้วยนับว่าคันนี้ราคา8ล้าน6ไม่แพงเลยครับ คุ้มค่ามากนะครับ
ก็จะมาพูดถึงตัว GR Sport นะครับตัวนี้เอกลักษณ์โดดเด่นของตัว GR Sport ก็เป็นค่ายของ Gazoo Racing นะครับโดดเด่นของเขาเลยก็คือจะเน้นความเรียบหรูอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่แฝงความเป็นสปอร์ตดูดุดันมากขึ้นกว่าตัว ZX นะครับผมจะพูดถึงตัว GR นะครับไม่พูดไม่ได้เลยมันจะโดดเด่นจนเรื่องกระจังหน้าเรื่องความสปอร์ตโลโก้ GR สวยงามมากส่วนล้อเป็นอัลลอยขอบ 18 นิ้วรัดด้วยยาง 265 นะครับตัวนี้ก็จะให้เป็นยางดันลอปจากญี่ปุ่นมาครับผมมาถึงเรื่องบันไดข้างครับก็จะเน้นแนว GR Sport เหมือนเดิมครับก็จะเป็นโคมดำครับคิ้วหลังมันจะมาเป็นเส้นเลยครับเนี่ยเห็นไหมมันจะวิ่งมาเป็นเส้นเลยเน้นเป็นแนวสปอร์ตต่อด้วยเรื่องภายในนะครับ GR Sport นะครับก็จะเห็นเป็นพวงมาลัยอย่างเด่นชัดเลยครับมีโลโก้ GR อยู่ด้านล่างแล้วก็มี multifunction นะครับยนตกรรมที่ครบที่สุดแล้วนะครับพวกรายละเอียดออปชั่นต่างๆนะครับมาถึงที่หน้าจอตัวนี้หน้าจอเป็นหน้าจอ 12 นิ้วเป็นแอร์แยกโซนซ้ายขวานะครับปุ่มทุกอย่างเนี่ยครับประดิษฐ์ประดอยมาแบบ ใช้งานได้จริงแล้วก็เรียบหรูแฝงความสปอร์ตไว้ในตัวเครื่องเสียงจะให้มาเป็นของ JBL จากโรงงานหมดนะครับ มาชุดระบบขับเคลื่อนนะครับก็จะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้า diff lock ขับ 4 อะไรพวกนี้นะครับเรื่องเบาะนะครับเบาะจุดเด่นของทาง GR เลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นแดงสลับสีดำนะครับสังเกตจากหนังนะครับแดงจะสลับสีดำทั้งหน้าทั้งหลังนะครับพูดง่ายว่าทั้งคันเลยก็จะมีโลโก้ GR ปักอยู่ที่หัวหมอนเนี่ยนะครับบ่งบอกได้เลยว่าเป็น GR Sport ของแท้เลยนะครับ
และวันนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ผมขออนุญาตสรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับ Land Cruiser LC 300 ตัว ZX ด้านซ้ายมือของผม สนนราคาอยู่ที่8,600,000 บาทครับ
ส่วนตัว GR นะครับราคาอยู่ที่ 8,900,000 บาทครับ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณบัญชามากนะครับ และผมบอย TPM นะครับ
ครับยินดีครับ
ยังไงก็ตามนะครับ ฝากกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับ ฝากกดไลค์
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กดกระดิ่งติดตามพวกเราและให้กำลังใจพวกเราต่อไปใน EP ข้างหน้าวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ